สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับเราช่องน้องโอปอแฟมิลี่จ้า ตอนนี้อยู่ที่บ้านนะคะ ที่สวนช้างไทยๆนะคะ นี่ที่บ้านแม่ควานก็ปลูกกระบองเพชรด้วยนะคะ หรือว่าแคคตัสนะคะ ปลูกแคคตัสด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เพิ่งสะสมค่ะ เพิ่งสะสมนะคะ มีไม่กี่อย่างเองนะคะ ก็ได้ไป เรียกว่าอะไรอะ ได้ไปเห็นแคคตัสนะคะ ที่บ้านของ Family สีทับไทยนะคะ แม่ควานเขาได้ปลูกไว้นะคะ ด้วยความที่เราไปเที่ยวบ่อยเนาะ ไปเที่ยวบ่อยนะคะ ไปหาพ่อควานแม่ควานนะคะ ไปเยี่ยมนะคะ ก็เลยเห็นความน่ารักของเจ้าแคคตัสนะคะ เห็นความน่ารักของเจ้าแคคตัสพวกนี้นะคะ ทำไมไม่เห็นนะ โอ้ยซูมหน่อย ก็ยังไม่เก่งเรื่องสายพันธุ์เท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ก็รู้แต่ว่าเป็นยิมโน เขาว่าเป็นยิมโนเชื้อด่าง ก็ได้เก็บสะสมมานะคะ แม่ควานช่อง Family สีทับไทยนะคะ ท่านก็แบ่งให้ด้วยนะคะ แบ่งให้เป็นบางชนิดเนาะ ทีแรกก็เอามา 4-5 ต้นนะคะ 4-5 อย่าง เอาไปเอามาก็นะคะ เต็มบ้านนะคะ เริ่มสะสมนะคะ เด็ดหน่อขอหน่อเขาบ้างนะคะ ขอเมล็ดเขามาเพาะมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนต้นนี้ยิมโนด่างนะคะ ก็นี่เก็บตังค์นะคะ <laughs> เก็บตังค์เพื่อที่จะซื้อมาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ ไว้ผสมเกสร เราจะได้ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะคะ ไว้ขยายพันธุ์นะคะ เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะ จะได้ไม่ต้องซื้อเขาบ่อยนะคะ จะได้ไม่ต้องซื้อเขาบ่อย นี่ค่ะ เป็นพื้นที่เล็กๆนะคะ อยากมีโรงเรือนมากเลย เดี๋ยวจะได้เก็บตังค์ซื้อโรงเรือน ให้เศรษฐกิจดีก่อนเนาะ มีแขกมีอะไรเข้ามาเที่ยวประเทศไทยก่อน ค่อยว่ากันนะคะ หาทุนก่อน ตอนนี้ก็เลี้ยงช้างไปก่อนนะคะ ตกงาน เกี่ยวหญ้าเลี้ยงช้างไปก่อน เนี่ยค่ะ ก็มีนิดๆหน่อยๆนะคะ แคคตัสนะคะ อุ้ยแต่อันเนี้ย เก็บเมล็ดพันธุ์ เก็บเมล็ดพันธุ์นะคะ อันนี้คือ บันเดนัมนะคะ บันเดนัมนะคะ บันเดนัม นี่คือต้นบันเดนัมนะคะ จะมีดอกสีส้มกับสีชมพู เอ้ย สีส้มกับสีแดงนะคะ ก็เก็บฝักนะคะ มา ฝักแก่แล้วเขาก็จะหลุดนะคะ ก็แม่ควานก็เอามาล้าง เมล็ดมาล้างแล้วก็ตากแดดไว้ ไม่ใช่ตากแดด ตากให้แห้งนะคะ ผึ่งให้แห้งก่อน ก็จะมียิมโนเขียว นี่ค่ะ เขียวอือเลย แต่ว่าเอาไว้ชมดอกเนาะ ดอกเขาสวยนะคะ แม่ควานชอบนะคะ ก็จะเป็นเริ่มศึกษานะคะ ก็ พยายามจำชื่อให้ได้เยอะที่สุด <laughs> อันนี้บันเดนัม อันนี้จะเป็นขนนกขาว มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ มีถังทองด้วย เห็นไหม ถังทองนะคะ นี่ก็ถังทอง ถังทอง อันนี้ฮามาโตะเปล่า จำไม่ได้นะคะ อันนี้หนังช้างนะคะ หนังช้าง ส่วนตัวนี้ก็ อิรุสมุอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าพูดไม่ผิดนะ เนี่ยค่ะ ก็นี้จะเป็นแอสโตนะคะ แอสโตร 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 นะคะ ตรงนี้ก็ อันนี้จำได้ว่าเป็นชูแมนนะคะ ก็อนาคตก็อยากจะมี เขาเรียกว่าอะไรอะสวนแคคตัสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไว้จำหน่ายเนาะ ไว้เปิดร้าน อยากไปขายแบบตลาดนัด มีโต๊ะเล็กๆนะคะ มีโต๊ะเล็กๆวางอยู่ข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย ก็จะขายพวกแบบว่า เป็นแบบว่าอะไรฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้แบบเนี้ยขนแมวนะคะ อันนี้ขนนกเหลืองนะคะ ขนนกเหลือง หุบไปแล้วค่ะ หุบไปแล้ว เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นพวกขนนกขาว พวก แมมขนแมวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีแมมขนแมว แมมขนแกะอะไรประมาณนี้นะคะ แบบอะไรที่เป็นแบบฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งนะคะ นี่ แล้วเราก็จะมาดู เมล็ดที่แม่ควานเพาะไว้นะคะ ดูนะจะเป็นยังไง นี่ค่ะ ขึ้น ยังไม่โตนะคะ ยังไม่โต ส่วนตัวนี้จะเป็นชูแมนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นขนแมว ตัวนี้ก็จะเป็นชูแมน อันนี้จะเป็นขนแกะนะคะ ขนแกะยังไม่ขึ้นเลย ขนแกะยังไม่ขึ้นนะคะ ส่วนตัวนี้ อะไรอะ โอ้อันนี้ออกแล้ว ยิมโนนะคะ ตัวนี้ยิมโนด่างมิกนะคะ อันนี้จะเป็นบันเดนัมนะคะบันเดียนัมกำลังงอกขึ้นเยอะเลยค่ะ เป็นเมล็ดพันธุ์ที่บ้านเองนะคะ เขาติดดอก ติดฝักนะคะ เราผสมเกสรเองนะคะ ขึ้นเต็มเลยค่ะ นี่นะคะ เราจะได้มีต้นเล็กๆเยอะๆนะคะ เผื่อได้จำหน่ายเนาะ สะสมจำหน่ายนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นยิมโนเขียวมั้ง เขาบอกว่ายิมโนมิกก็ไม่รู้จะมิกเขียวหรือมิกด่างนะคะ ก็รอชมนะคะ รอชม นะคะ ที่บ้านก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จะมีแคคตัสที่บ้านนะคะ ปลูก คลายเครียดนะคะคลายเครียด ถ้าเยอะเราก็จะแบ่งขายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช้าง แคคตัสก็มีช้างเหมือนกันนะคะ เราก็เลี้ยงช้างเหมือนกัน แคคตัสตัวนี้นะคะ นี่ นะคะ มันไม่ชัดเนาะ ถ้าต้องอยู่ไกลๆนะคะ นี่คือช้าง มีอยู่สองต้นนะคะ มีอยู่สองต้น นี่ค่ะ สองต้นนี้นะคะ ช้าง นะคะ นี่จะเป็น อะไรนะแอสโตนะคะ เป็นแอสโต นะคะ ก็จะเป็นยิมโนเขียวโอ้เยอะ นะคะ อันนี้ก็ มาเป็น pot นะคะ pot แล้วก็มาแยกจะได้เยอะๆนะคะ หลายๆต้น แคคตัสบ้านช้างนะคะ สวนช้างไทยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแอสโตนะคะแอสโต นะคะ กำลังศึกษานะคะว่ามีชื่ออะไรบ้างสายพันธุ์ไหนบ้างนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าโรลิเบียหรือเปล่า โรลิเบียนะคะ ดอกสีส้มๆนะคะ ส่วนตัวนี้ อะไรอะ อิชินอฟนะคะ อิชินอฟ ชื่อเป็นฝรั่งฝรั่งนะคะจะไม่ค่อยได้ นะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะ เก็บสะสมนะคะ คือตัวนี้ เนี่ยค่ะ ขนแกะนะคะ ตัวนี้ขนแกะ ราคาค่อนข้างสูงนะคะ ราคาค่อนข้างสูงเลย นะคะแล้วก็จะเก็บมันมีฝักอยู่ข้างในอยู่นะคะ ฝักข้างในอยู่ เดี๋ยวรอให้เขาสุกแล้วค่อยเอาเมล็ดมาเพาะเนาะ จะได้เยอะๆนะคะ ดอกเขาก็จะน่ารักมุ้งมิ้งฟุ้งฟริ้งมากๆเลย นี่นะคะ นี่ขนแกะ ขนแกะเหมือนกันแต่ว่า ต้นเล็กนะคะ ต้นเล็ก นี่ โอ้ยเก็บไว้คืน ส่วนตัวนี้น้องปูนาให้มานะคะ ไม้กราฟ น้องปูนาให้มา จะรอดไหมเนี่ย นะคะ ยังไม่ค่อยมีความรู้เรื่องไม้กราฟเท่าไหร่นะคะ จะเริ่มค่อยๆเรียนรู้ไปเนาะ เนี่ยค่ะไม้กราฟ ตัวนี้ก็ ดูแลพวกนี้ให้ดีไปก่อนนะคะนี่ค่ะ แล้วก็มาดูบรรยากาศที่สวนช้างนะคะ ที่บ้านเรา ตัวเองไม่รอเขาเหรอ รีบก็ไปกัน มะละกอที่บ้านนะคะ ก็เริ่มออกดอก เดี๋ยวเขาตัว นี่ค่ะบรรยากาศที่บ้านนะคะ มีกล้วยด้วยนะคะมีต้นกล้วยกำลัง ออกหน่อเยอะเลยนะคะ แล้วก็กำลังมีลูกด้วยเนาะ มะละกอค่ะมะละกอ กินส้มตำทุกวันเลยนะคะบ้านแม่ควานเนี่ยเพราะว่ามีมะละกอเยอะนะคะมะเขือชะอมนะคะ มีเยอะเลยค่ะหนุนชะอม มีผักขจรดอกขจรด้วยนะคะ ไม่ค่อยได้ซื้อผักเท่าไหร่นะคะเรื่องผัก พ่อควานก็ไปหาปลามั่งอะไรมั่งนะคะ ก็ไม่ค่อยได้ซื้อกับข้าวเท่าไหร่ งามเชีย คืองามแท้ นะคะ ก็ปลูกผักปลูกสมุนไพรนะคะ นี่นะคะบรรยากาศที่บ้านนะคะ บรรยากาศที่บ้าน นี่ค่ะ ไปต่อไปต่อ มะละกอสังเกตว่าแม่บ้านแม่ควานจะปลูกมะละกอเยอะมากเลยนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะคะในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ